นะโมโอมรวยเร็วนะโมโอมรวยเร็วนะโมโอมรวยเร็วสวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจทุกคนทุกท่านครับ
สวัสดีแฟนเพจที่น่ารักทุกท่านค่ะต้อนรับเข้าสู่พลังงานความปังค่ะที่รักค่ะ
ค่ะ
สวัสดีที่รักมาแล้วฉันมาแล้วฉันมาแบบสวยๆพร้อมกับหวยนะจ๊ะ
อ่ะวันนี้อาจารย์
<laughs>
วันนี้คงเป็น เลขที่หลายคนรอคอยใช่ไหมคะ
อ่าเลขลุ้น
วันนี้เป็นเลขชุดที่แฟนเพจนะครับเชื่ออาจารย์ชัดเชื่อว่าแฟนเพจทุกคนน่าจะเป็น เป็นการรอคอยนะครับในในชุดเลขธูปนะครับนะซึ่งวันนี้นะครับอาจารย์ชัดอาจารย์เช่ก็นะจะเฉลยเลขธูปวันนี้หลายคนบอกอาจารย์อยากได้เลขธูปจังเลยในงวดนี้จะได้เป็นแนวทางนะฮะจะได้เป็นเป็นแนวทางในการไปซื้อไปอ่า
ใช่จ้ะ
ไป หยิบจับลอตเตอรี่กันนะครับอ่า
ค่ะ ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์นะที่รักนะแบ่งปันเพื่อนๆของเราค่ะนะคะสำหรับใครที่อยากได้เลขธูปฟิล์มบ่มีค่าใช้จ่ายนะจ๊ะ เลขธูปเราจะขึ้นแช่นานไม่ได้นะคะต้องสลับกันกับคนสวยกับคนหล่อนะคะใครที่เข้ามาแล้วตอนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะที่รักขานะคะหลายคนหลายท่านบอกอาจารย์หนูอยากเห็นเลขธูปจริงๆจังเลยว่าเลขที่ให้ไปนั่นมันใช่เลขเดียวกันบ่ นะคะ อ้าวเมื่องวดที่แล้วเราปังนะอาจารย์เมื่องวดที่แล้วเราได้ศูนย์ สอง สามนะอาจารย์ขา นะคะ
ครับผม
ทุกทุกหนึ่งงวดเราจะจุดให้สองแท่ง
ครับ
เพจจริงจะจุดให้สองแท่งเท่านั้นนะคะ
ครับ
ส่วนคลิปวิดีโอที่วนไปวนมาอาจจะมีของคลิปเก่าๆเดิมๆนะคะใครดูโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ช่วงนี้มีหลายคนบอกว่าอาจารย์เห็นเพจแต่ละเพจโอ้โหหน้าหน้าอาจารย์ชาติอาจารย์เคด้วยทำไมขึ้นเลขทูบแล้วล่ะ
จ้ะ นะยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นนะขณะนี้วันที่สามสิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ขณะนี้เวลาสองทุ่มกว่าๆค่ะท่านกำลังรับชมเลขธูปจริงของเพจอาจารย์ชัดอาจารย์เคนะคะซึ่งเพจนะคะก็เป็นเพจจริงที่พี่ๆสามารถเชื่อถือได้ขณะนี้อ่ะสวัสดีแฟนเพจที่เข้ามานะคะสวัสดีที่รักทั้ง
ทำไมให้เลขทูบแล้วล่ะ
สามพันห้าร้อย กว่าท่านและตอนนี้ สามพันหกร้อย กว่าท่านและนะคะที่รักขานะคะใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ สามพันเจ็ดร้อย กว่าท่านแล้วโอ้ขึ้นเร็วมากนะคะพี่ๆขานะคะพี่ๆที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันเพื่อนๆของเราเนาะตอนนี้เก้าร้อยกว่าแชร์แล้วนะคะอยากให้พี่ๆได้มีโอกาสเห็นเลขธูปนะคะ ว่าอ่าไอ้ที่เราใบ้ไว้เนี่ยมันของจริงหรือเปล่านะคะนะพี่ๆท่านไหนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ได้ไหมจ๊ะพี่จ๋าสวัสดีที่รัก อ่าเลขธูปปังๆมาแล้วจ้าแต่ใครกดไลค์กดแชร์ดีเห็นหลังกระถางธูปไหมจ๊ะ จะมีพ่อปู่ศรีสุโธรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นที่ปังมากนะคะตั้งแต่เราจุดธูปเสี่ยงทายให้มาตั้งแต่วันที่เราไปทำพิธี สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบันเนี้ย เลขธูปนะเข้ามาตลอดมีผิดมีผิดมีไม่เข้าแค่รอบเดียวนะอาจารย์นะใช่ไหมคะนะ
ใช่ครับ อ่ะแล้ววันนี้นะครับหลายคนที่กำลังชมอยู่ตอนนี้ถือว่าเราได้มีส่วนร่วมกันในการชมเลขธูปนะครับใครที่ได้รับนะครับเลขที่อาจารย์ชาติอาจารย์เคได้บอกเป็นแนวทางไปแล้วนะครับก็ช่วยกันแบ่งปันเป็นสะพานบุญตอนนี้ครับใครที่เห็นเลขธูปวันนี้ใครที่เห็นธูปพ่อปู่ขอบารมีองค์พ่อปู่ครับช่วยดลบันดาลความโชคดีดวงดีให้แฟนเพจทุกคนทุกท่านเปิดโชคเปิดลาภเปิดโภคทรัพย์นะครับให้พวกเราทุกคนทุกท่านได้รับพลังเลขไปด้วยกันวันนี้ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์อาจารย์ชัดขออนุโมทนาสาธุ
จ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันเพื่อนๆของเรานะที่รักนะคะ
ครับ
นะทุกคนก็ อยากมีส่วนนะในการที่จะ อ่าเขาเรียกอะไรมีแนวทางในการ
ครับ อ่ะอาจารย์ขา
หาเลขธูป
อาจารย์
ปังๆ
ทำไมดูแบบ เหมือนพ่อปู่ท่านอยากจะให้แบบเห็นทีเดียวเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ไล่ไล่ลงไล่ลงเป็นรูปร่างพญานาคเลยนะเป็นรูปร่างเดียวกับธูปลงมาเลยอาจารย์เห็นไหม
นะ รูปลักษณะคล้ายๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอาจารย์ค่ะ
เป็นรูปแบบว่าเหมือนกับแท่งธูปเนี่ยไหม้เพื่อโอบนะครับโอบรูปองค์พญานาคมาเลยนะครับก็
ใช่ใช่
อ่ะใครเห็นใครเห็นใครเห็นเงาเงาแล้วคิดว่าเลขอะไรใครรู้แล้วนะครับใครรู้แล้วช่วยเฉลยทีละตัวเดี๋ยวใครรู้แล้วช่วยกันเฉลยทีละตัวนะครับใครที่ยังไม่รู้อ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาร่วมกัน
เรามาดูว่าของจริงเป็นแบบไหน
อ่า
นะคะนะสวัสดี ที่รัก มาแล้วฉันมาแล้วพี่ๆพร้อมไหมจ๊ะ นะคะ มาลืนนี้รวยจ้า ใช้คำนี้ได้ไหมคะอาจารย์ได้อยู่เนาะ
มะรืนนี้รวยใช่ใช่ใช่มะรืนนี้รวยจ้า
มาลืนนี้รวยจ้าสวัสดี
อันนี้เพจจริงนะครับแฟนเพจทุกคนครับใครดูอยู่ตอนนี้ เจ็ดพันสี่ร้อย คนดูเพจจริงนะครับถ้าเพจที่ไม่ถึง เจ็ดพันสี่ร้อย แสดงว่าไม่ใช่เพจจริงนะแฟนเพจดูยอดคนชมด้วยกันกับเรานะครับถ้าตอนนี้ เจ็ดพัน อ่า เจ็ดพันหกร้อย แล้วนะครับยอดคนดูตอนนี้ เจ็ดพันหกร้อย แล้วนะถ้ายอดคนดู เจ็ดพันหกร้อย แสดงว่าเป็นของจริง
เจ็ดพันเจ็ดแล้วค่ะอาจารย์
อ่าเจ็ดพันเจ็ดร้อย แล้วนะครับอ่า เจ็ดพันเจ็ดร้อยแล้ว
อ่า
เจ็ดพันแปดร้อย แล้วครับอ่า ตอนนี้ถ้าเกิดว่าแฟนเพจที่ดูด้วยกันนะครับ
อ่า
ยอดคนดู เจ็ดพัน กว่าตอนนี้จะ แปดพัน แล้วนะครับจะแปดพันแล้วนะ
นะคะ อ่าฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ได้ไหมคะแบ่งปันเพื่อนๆของเราเนาะแล้วก็เปิดการมองเห็นให้อาจารย์ชัดอาจารย์เคถือว่าเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
ครับ
นะคะตอนนี้นะคะพี่ๆจ๋า
โอ้ย
พี่ๆจ๋า
อาจารย์ขา
ขา
สวยมาก
เลขมาหรือยัง
แท่งธูปนี่คือลักษณะของการไหม้นี่คล้ายๆองค์พ่อปู่ศรีสุโธเลย
อ่าเป็นการค่อยๆโน้มเข้าค่ะอาจารย์
นะคะเป็นการไหม้แบบโน้มเข้ามาที่องค์พ่อปู่ศรีสุโธแล้ว
อ่าเป็นการโน้มเข้า
แล้วเชื่อว่าเลขแรก เลขแรกแฟนเพจครับเลขแรกแฟนเพจที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ที่กำลังชมอยู่ตอนนี้นะครับอ่ะ
พี่พี่ พี่พี่ลองสังเกตดูค่ะเขาจะไล่ลงมา
ตอนนี้
ครั้งนี้เป็นการไล่ลงวนนะคะเลขธูปที่ปั๊มไว้เป็นพญานาคสีเขียวนี่ยังวนอยู่เลยนะคะ
ครับตอนนี้แฟนเพจครับตอนนี้
นะคะ
แปดพัน เก้าพัน คนดูแล้วนะครับ เก้าพัน คนดูคือเพจจริงนะครับเพจไม่จริงนะครับถ้าเพจไม่จริงจะคนดูน้อยกว่า เก้าพัน เพจจริงๆเพจแท้ๆเพจของอาจารย์ชัดจริงๆจะอยู่ที่ เก้าพัน ตอนนี้ เก้าพันสามร้อย แล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์วันนี้ใครกดไลค์กดแชร์ให้เราขอให้
นะครับ ตอนนี้เก้าพันสามร้อยแล้วนะครับใครดูอยู่ไม่ถึง เก้าพัน แสดงว่าเป็นเพจปลอมนะใครดูไม่ถึง เก้าพัน แสดงว่าไม่ใช่เพจจริงนะครับตอนนี้ เก้าพันห้าร้อย แล้วนะครับ เก้าพันห้าร้อย
นะคะ
แล้วอ่ะแฟนเพจจ๋าเลขแรกนะครับใครที่ยังไม่ได้ใครที่ยังไม่ได้แนวทางใครที่ยังไม่ได้แนวทางนะครับ
ค่ะ
มาดูธูปเฉลยกันว่าธูปเฉลยธูปพ่อปู่ศรีสุโธที่จะให้เราได้เป็นแนวทางในงวดนี้นะครับในงวดประจำของวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะครับจะได้เป็นเลขอะไรเป็นอย่างที่อาจารย์ชัดอาจารย์เคได้
เมื่องวดที่แล้วเราปังมากนะ
ใบให้หรือเปล่าถูกไหมอาจารย์
จ้ะจ้ะนะคะ
อาจารย์ชัดอาจารย์เคได้ใบให้แฟนเพจไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราได้หนึ่งตัวแล้วเดี๋ยวเราจะต้องตัดให้แฟนเพจเนี่ย
อ่า
ได้เจอกับอาจารย์ชาติอาจารย์เคและอาจารย์เคจะขออนุญาตประชาสัมพันธ์เรื่องว่าใครที่อยากได้เลขธูปจุดสดวันพรุ่งนี้จุดสดวันพรุ่งนี้นะ
วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งวันที่หนึ่ง
เลขธูปจุดสดวันพรุ่งนี้ค่ะ
อ๋ออ๋อพรุ่งนี้พรุ่งนี้หนึ่งแท่ง
อ่าอีกแท่งนะพรุ่งนี้อีกหนึ่งแท่งเนี่ยอาจารย์เคจะให้ คิว อาร์ code ของ Face ไอ้ของของ ไลน์ คิว อาร์ code ของ ไลน์ ขึ้นหน้าจอไปรับพี่ๆมาใครที่อยู่ไม่ถึง หนึ่งหมื่น ท่านนะคะเพื่อให้พี่ๆมีโอกาสได้เจอเลขธูปและได้เจอเพจจริงนะ
อ่า
นะคะ
เดี๋ยวใครอยู่เพจปลอม
เจ็ด หรือเปล่าอาจารย์
เดี๋ยวใครอยู่เพจปลอมเราจะส่ง คิว อาร์ code ไปรับมานะครับอืม
นะ นะคะเอาเจ็ดนะคะที่รัก
อ่าเจ็ด นะ อาจารย์ชาติอาจารย์เคนะครับให้แฟนเพจไว้นะครับเป็นแนวทางเรียบร้อยแล้วสำหรับเลขแรกนะครับแล้ววันนี้มาดูเฉลยกันนะเฉลยข้อสอบวันนี้มาเฉลยข้อสอบกันนะครับสำหรับ
แต่พรุ่งนี้จุดสดนะอาจารย์
ธูปแท่งแรกและพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะจุดสดหนึ่งแท่ง
ใช่พรุ่งนี้จุดสดหลายคนหลายท่านนะคะติเราปล่อย ซี เอฟ สินค้าเป็นเรื่องธรรมชาติพี่ๆท่านไหนที่อยาก ซี เอฟ อะไรนะก็สามารถที่จะ ซี เอฟ แล้วเราก็ส่งเลขธูปไปให้ในกล่องแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใครบอกว่าเอ้ยไม่ ซี เอฟ ได้ไหมอาจารย์ได้ไหมได้
ได้
ก็รอลุ้นก่อนหวยออกสองวันแล้วอัดคลิปวิดีโอไว้ให้คุณแน่นอนนะคะคุณสามารถรอลุ้นได้สำหรับใครที่แบบว่าเอ้ยเรายังไม่สะดวกในการ ซี เอฟ อ่าเพจนี้ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อย เราจะไม่ค่อยมีการบังคับแฟนเพจนะอาจารย์
โอ้ยอาจารย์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 มนมนมาแล้วมนมนมาแล้วมนมนมาแล้ว
มนมนมาแล้ ว
อ่ามนมนมาแล้ว
พี่พี่พิมพ์ให้หน่อยได้ไหมจ๊ะเจ็ดสี่สุดปัง รักนะ
อ่ะแฟนเพจครับตอนนี้ใครดูอยู่นะอ่ะลุ้นเลขทูปกันไปเลยนะครับ
อ้าวเลขธูปสวยๆวันนี้เลขเด็ดเลขดังเลขปังเลขสุดจะปังโคตรจะปงจะปังมากเลยนะคะที่รักนะมามา เลขปังปังสวยๆมาแล้วจ้า
คนก็สวยนะ
คนก็สวยเลขก็สวยขอบอกเลยค่ะที่รักขาอุ้ยมีอีกหนึ่งรุ่นรหัสพ่อปู่สีอะไรพี่เขาบอกรหัสพ่อปู่รหัสอะไรปู่รหัสพอพานสองเจ็ดเก้าค่ะถ้าจี้อย่างเดียวนะที่รักบูชารุ่นนี้แล้วไม่ต้องบูชาแก้วนคราชหรือแก้วนาคาเพิ่มนะคะด้านในอาจารย์เคใส่ไปให้เรียบร้อยนะคะนะจากแปดร้อยกว่าให้สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทรหัสคือพอพานสองร้อยเจ็ดสิบเก้าติดกันค่ะพอพานและสองร้อยเจ็ดสิบเก้านะคะ
จ้ะ พอพานสอง พอพานสองเจ็ดเก้า แต่ถ้าได้อยากได้สร้อยด้วยพิมพ์สอเสือเลขสอง
อยากได้สร้อยกับจี้ด้วยสามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทให้พิมพ์รหัสสอเสือเลขสองพิมพ์แค่สอเสือเลขสองนะคะเดี๋ยวระบบจะดูดไปแล้วก็คิดเงินพี่เลยนะคะนะคะส่วนใครที่อยากได้รุ่นนี้บอกอาจารย์หนูเห็นอาจารย์ใส่แล้วอาจารย์สวยมากแล้วก็เป็นรุ่นจริงๆเป็นรุ่นที่แพงมากนะที่รักราคาเต็มปลีกราคาปลีกเต็มจริงๆคือพันสอง
หมื่นเจ็ดพันแชร์นะครับขอบคุณแฟนเพจมากๆเลยตอนนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน แชร์ตามที่อาจารย์เคต้องการเรียบร้อยแล้ว
จานหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแชร์แล้วนะคะโอ้กราบขอบพระคุณมิตรรักแฟนเพลงอาจารย์หนูปล่อยหินถูกหวยไม่ได้หรอ
นะครับ
อาจารย์หนูปล่อยหินถูกหวยไม่ได้หรอ
เดี๋ยววันนี้อาจารย์ชัดจะมีคิวน้ำมนต์ของอาจารย์ชัดด้วยก่อนสวดมนต์วันนี้จะขออนุญาตปล่อยชุดน้ำมนต์ด้วย
อ๋อ อ๋ออุ้ย อาจารย์โอ้โหที่รักใครที่ดวงไม่ดีดวงตกนะอ่าลองถามแฟนเพจที่นี้ก็ได้
อ่ะ ใครที่ยังไม่เคยได้เลขธูปใครที่เพิ่งมาดูเลขธูปใครที่เคยยังไม่ได้รับคำใบ้บ๊อแบะบ๊อแบะวันนี้ใครเห็นแล้วคิดว่าสองหรือสาม
จ้ะ โอ้โหอาจารย์มันพูดยาก
มันเด่นละมันเด่นแล้วล่ะมันเด่นแล้วล่ะ มันเด่นแล้วล่ะ มันเด่นแล้ว
<laughs> แหวนใบมะกอกรหัสวอแหวนเลขหกที่รัก
อ่า
แหวนใบมะกอกรหัสวอแหวนเลขหกเด้อ
เจ็ดสี่ เจ็ดสี่ สอง อาจารย์ที่จริงอ่ะรถเราอ่ะเคยมีทะเบียน เคยมีทะเบียนสี่เจ็ดสอง
อ้าวแฟนเพจที่อยู่ที่อยู่ใคร
อาจารย์คะ
จ๋า
รถเราเคยมีทะเบียนสี่เจ็ดสองหนึ่งคัน
ใช่สี่เจ็ดสองมีหนึ่งคันค่ะนะคะ
นะ อืม
อ่าใครอยากได้เลขฝันวันนี้อย่าเพิ่งไปนะฉันก็ฝันแม่นนะฉันจะบอกให้
อ่ะอาจารย์จะให้วันนี้หรือให้พรุ่งนี้
วันนี้วันที่สามสิบไม่ใช่เหรอคะอาจารย์
ใช่
อ่าหนูให้วันนี้ค่ะ
ให้วันนี้เหรอ
ใช่
ดีใจจังเลย แฟนเพจจ๋า อาจารย์ชัดก็รอเลขฝันกับเขาเหมือนกันเออ
อ๋อเมื่องวดที่แล้วอาจารย์เคตีมาได้คือสองสามศูนย์เจ็ดเนาะ ได้กันไปก็คือสองสามนะแหวนแปดสิบเก้ารหัสอะไรคะว่าแหวนเลขเก้าค่ะที่รัก
อาจารย์ขา อาจารย์ขา อาจารย์อาจารย์ทบทวนซอเสือเลขแปดอีกทีพอดีเมื่อกี้นี้รหัสรหัสมันเต็มพอดีของมัน
จ๋า
แอดมินเขาลืมเพิ่มยอดเพิ่มยอดไว้
ได้ได้สอเสือเลขแปดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ได้ได้ เมื่อกี้อาจารย์ชัดนะคะใครที่ระบบไม่ดูดเมื่อสักครู่นี้อาจารย์ชัดเปิดระบบไม่ไม่ครบนะคะอยากได้น้ำพริกได้ได้จะพี่จ๋าแป๊บนึงนะ